ถ้าคนแต่นี้มันก็ ประชุมเพลิง ถ้าเหมือนเราอะมอก อ่ะ ไม่เคยได้ยินใครว่าไปมอกรอบเหยียดผม ทั้งที่ว่าอยากจี้เอา มอก ยังแปลก แต่คนแค่ไหนคนมาตั้น สมมติว่าเจียมาตึงเปิดตู้รถเบนซ์ลงจากรถมาตึงยืนกันหน้าเวทีโรงเวทีคอนเสิร์ตเนี้ย หน้าเวทีกลางมาตึงเงยแล่รูปนายนั่งตึงเอ๋ย เขาว่าหรือ เขาว่ายังไงพี่หนุ่ย เจียแกแปรอากาศ เจียมาตึงเอ๋ยแล้วตุ้ยน้ำลาย เขาว่าแปรอากาศ แต่ถ้าสมมติเราอะสมมติเราขึ้นมาจากหน้ามาตึงตั้งจอเพลง เขาเรียกอะไรมาแรง ตั้งหลังตีเจียนูไอ้เนื้อหมากว่าของกูเหล่านึง พี่ออกเหลือแล้วจมๆแล้วนี่พอเหล่าตับ มาแรงมา ไอ้คนจนกับคนรวยมึงเจอกูได้จริง ใช่ตายนู่นนี่ต่อขาเต่า กันยังเป็นอยู่เลยขาไม่เต่ากันพุทธ ขาเต่ากันตอนตายตอนตาย ตอนตายเพื่อไม่เจอมึงไปยิงคนรวยแล้ว ยิงไอ้โป้งครับ แล้วมาถึงยิงคนจนเหล่าไอ้โป้งครับ ที่ร่างเต่ากัน จริงไงนะอันขาคนจนกับขาคนรวยเต่ากันตรงนั้น เราเกินไหม ความคิดกูนะความคิดกูเดินไม่รู้ เพราะขนาดว่า ใจคำพูดนี่ ภาษาไทยเหมือนกันนี่ยังแตกต่างกัน แปรอากาศ มาแรงของกู ใจไม่เรียกให้เหมือนกันหมด เวลาเป้าก็อยากประจุมเพลิงให้หมด เวลาหม้อแบตเตอรี่เป้า ว่าเพื่อหม้อแบตเตอรี่ประราชทานเพลิงได้แล้ว ไล่เหลืองไงหน่อย ทีนี้พี่หนุ่ยกับพี่เต้งจะต้องเป็นหัวหน้าคนนึง เคยเป็นหัวหน้าก็ได้ใช่ มึงกับกูหน่อยต้องเคยเป็นหัวหน้าคนหนึ่ง มึงกับกูไก่แกว่า กูแกว่าช่วงปี แกว่าช่วงปีเพื่อหัวก้าวกันไม่จำจริงกู ออกจิบจ้องนี่ตึงกูไกลจะช่วงปีอ๋อ ไม่จำเคี้ยวกันนะไกล อ๋อไม่รู้ ทดสอบความสามารถกันทดสอบกัน ตายปัญหากันเลยกูตายก่อน ตายมากูตายว่า ตายหายนี่ ให้ไม้ตีนป้ายยังตีนไปห้าตาอะไรเอ่ย มือป้าแหวนไปใส่ตาปิด แล้วไรพี่หนุ่ยอู้กาวเกียดกาวพายานัดแหมม และไม้ตีนอะไรไอ้ไม้ตีนกับอู้อะไร แล้วยังตีนเกียด แล้วไปหาตาแล้วตาอย่านัดน้องตา แปลกูเนี่ยแปลนี่ผม ปลาได้เอ้ยโยเตะจุ้งจนคนต้องเอ้ยแล่พระอาทิตย์ปิด และพระอะไรพี่หนุ่ยปลาขึ้นเปล่ากับ พระอาทิตย์ปะเคยแล่ไรแทบตายตาย ปลาได้เอ้ยโยเตะตำจนคนต้องกลมแล่ปลาประจักษ์ไรเปล่าปิด แต่ปลาร้อยปลาติด อ๋อไม่ใช่ ปลาร้อยปลาปลัดโบอ๋อ แปลกูมึง ตามต่อไปพี่หนุ่ยปลาได้เอ้ย นอนนอกกุด ปลาตุดงปิดปลาร้อยปลาลืมลูกแจ ซอยข้าวไม่ได้เลย เล่นไม่เจียงเจียงปลือเจ้าอาวาดาวเลย ปลาได้เอ้ยอ๋อปลาเป็น ของกูปลาเพีย ปลาได้เอ้ยออกไปเจอข้องนอกวัดเอง ปลาจันผู้น้อยปิดแล้วปลาร้อย ปลาไม่ตีใจก็อีกนี่ ออกเจอเองวะ ปลาได้เอ้ยไม่โกนหัว ไม่อมจีวร แล้วปลาร้อย ปลาเอกปิดแต่ปลาร้อยปลาไม่บวชตีแหมมึงไม่บวชตีแล้วปลาพลือไม่รู้กันคุยปลาหลังออก ปลาไม่บวชตีอย่าแม่มใต้ปลาหมดบวชไม่ทันแล้ว แสดงว่าพี่เตงแพ้กับ ยังกองเลย อะไรใกล้คนกับเรือบินอะไรไงวะ เรือบินปิด อะไรใกล้คน แล้วใกล้คนใช่ว่าเรือในเมืองแรกเรือบินยิงขึ้นยิงแหลก แล้วใกล้คนยิงขึ้นยิงเตอมันแหมหยัดก่อยใต้เหลา อุบาท พี่เท่งแพ้ แต่ก็ยังมีอีกข้อหนึ่งเพื่อให้พี่เท่งแก้ตัวถ้าแก้ตัวเป็นเบอร์ ใช่ ทำเพื่อกับเล่นต่อคำกัน พี่เท่งเอ่ยคำไหนพี่นุ้ยจะต้องต่อคำให้คล้องจองหรือให้สัมพันธ์กับพี่เท่ง แต่คำของพี่นุ้ยจะต้องมีสระอา พี่เท่งเข้าใจไหม สมมติพี่เท่งเป็นสามี ผมเป็นภรรยาใช่ สมมติว่ากูเป็น อะไร เป็นน้ำกูเป็นปลา ได้ลองดูพี่เท่งขอดนตรีหน่อยพี่วัด ลาเอ้ยลา ลาเอ้ยลาขึ้นทนอะไรก็ได้แต่คำลงท้ายเมจะระงา ทีนี้กูจะเป็นแม่โขงเป็นเล่าโรงไม่เมจะระอาแม่โขงจากบางยี่ขันบางยี่ขันก็ไม่เมจะระอา หนูนุ้ยเป็นอะไรดี หนูนุ้ยเป็นอะไรดีบอกมากับพี่แต่ต้องมีสระอา ลาเอ้ยลาขึ้นทนแล้วอะไรก็ได้แต่คำลงใต้เมตระงา ทีนี้เต่งเป็นแม่โขงเป็นเหล้าโรงไม่เมตระงาแม่โขงจากบางยี่ขันเนาะบางยี่ขันก็ไม่เมตระงาหนูน้อยจะเป็นอะไรบอกไปไว้ว่าต้องเป็นโซดา ลาเอ้ยลาขึ้นทนแล้วอะไรก็ได้คำลงใต้เมตระงาทีนี้แต่งเป็นแม่โขงเป็นเหล้าโรงไม่เมตระงาหนูนุ้ยบอกไปไวๆบอกไวๆว่าต้องเป็นสระอา รานั้นคือโซดาโซดานั้นสมแม่โขงเหล้าโรงเมาเดนักหนาแม่โขงคู่กับอะไรบอกไปไวๆคู่กับโซดา ลาเอ้ยลาขึ้นทนแล้วอะไรก็ได้คำลงท้ายเมตระงา ทีนี้กูจะเป็นลำเรือ ลำเรือก็ไม่มีระ ลำเรือคู่กับอะไรบอกไปไวๆว่าคู่กับสายตารา ลาเอ้ยลาขึ้นทนแล้วอะไรก็ได้คำลงท้ายเมตระงาทีนี้กูจะเป็นเท่าแก่เท่าแก่ก็ไม่มีระ เท่าแก่นั้นมีบอกคุงเอ้าบอกคุงก็ไม่มีระงา นู่หนุ่ยน้องอีเป็นอะไรบอกมาไวๆก็บอกมาเถิดนะ นู่หนุ่ยจะเป็นอะไรบอกไวๆบอกมาเถิดนะ ไม่เป็นแล้ว นุ้ยน้องแก้วขอลา เพราะไอะไรโชมา หันแลมังตะโด แลมันจังจาดแปลก เหมือนรถรุ่นแรกของอีโด หันแลมังตะโด ตาโตเต้าไก่งาน มาจะก่อนองค์ใจ มาเติดหลบทางนี้ เต้งมันคนงับปี ให้มันตายเป็นเต้าตาน หันไปแลมังตา ว่าใครมาหลังมึงนั้น กูบอกให้เอาบุญนั้น เต้งไม่เชื่อก็แล้วไป เพราะว่ามึงขี้แตด เรื่องทั้งแมทโกหก เดี๋ยวกูตบจนน็อก มาขี้แตดคนชื่อเต็ง ให้คว้าป่าไปเด็ก มาแล้วจึงเต็งเออ เกิดมาไม่เคยเจอ ไม่รู้เป็นอะไร หันมาออกบอกลูก ว่าแม่จะต้องถูกเชือด ตากับยายงเลือด แกงถวายพระสงฆ์ พระธุดงค์ทรงกรด จันก็จดแจงตรอง นุยน้ำตาไหลมอง เท่งต้องร้องไห้โอ งั้นมาบอกลูกไก่ ว่าแม่ตายไปจากแล้ว ลูกไก่ก็ต้องโศกเศร้า อย่าต้องโศกโศกี อยากจะ ควังต่อก็หันไปมองโดยตัวเองเอา เกรงเกรงเกรง เกรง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  มาควังต่อหน้าจอง เต้งไม่มองตอนนี้หยัดแม่พรพิรมมาแล้ว เห็นใจเต้งคนดี ว่าตอนนี้มีแล้ว แม่ไก่ก็งั้นบอกลูก ว่าแม่จะต้องถูกเชือด แล้วจะต้องนองเลือด ลูกไก่ร้องไห้ตั้งกลอ ร้องดังเปียบเปียบปาปาบ เพราะไรกินที่บง แม่จะต้องตายอง ลูกไก่ร้องไห้โอว่านี่ตรงงันประเจิดลูกไก่ไปเกิดเป็นค้างคาวเกรงเกรงเกรง แลตาโดไก่มาเกรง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  พี่ขาว ทำไมเราจะดาวพระศุกร์ออกคนเรื่องกัน ตองกวาวจะต้องไปก่อนนะจ๊ะ ไม่เป็นไรหรอกขอให้เธอไปเถอะตองกวาวจ้ะ แต่น้องเป็นห่วงกลัวพ่อจอมจะงักคอพี่ขาว ไหนอะนัวงันไปเลยตะโด ไม่รู้ว่า <laughs> ยัดแม่มกองเขาเลยวะ ถ้าแต่กูมาไม่เขา หันมาดิ ฮะ หันมา <laughs> อะไรโอ้โหตดดิ มึงชื่ออะไรโถงเงอเตงครับ ชื่อเท่งครับลุกขึ้นโอ้ โอ้ โอ้ ดาวลูกไก่ตั้งเจ็ดอย่าที่แหมม ต้องบอกกูจะกำหรืออย่าแหมมบอกเป็นดาวลูกไก่อยู่ แม่จะต้องตกเจือดแหลกไอ้เปรตตัก รองพี่อยู่เลย มึงเป็นใครผมเจอเตงครับ แล้วคนที่วิ่งไปเมื่อกี้ใครขวาใจเทพโนรัตครับ ไอ้คนที่หน้าเหมือนหัวนั้นมันชื่ออะไร เจ้าคุณเอ้ยไอ้เตงจำเจอกูได้ ก็ไอ้เตงจงกวนจงลุดจงลุยดาวออกเจอนู่นนุยนะต้องลืมต้องลืม ชื่ออะไรไอ้นู่นนุยครับ จับมันตอกเล่มเดี๋ยวนายเปรต ไปพี่นุ้ยสงสารพี่เท่ง โอ้ นี่มันเหม็นอะไรพี่เท่งกี่ผมนะครับ ทำไมตกใจเล็ดดก โอ้ นางเป็นใคร เราคือนางยักษ์อ่ะ นางยักษ์ไอ้หนุ่ยมาท่า ดาวลูกไก่ มาดิ ไอ้ใจอันนี้ไปแต่ตีนไม่กระยางอยู่เด็ก มา ใครอะเด็ก ใคร นางเป็นใครนะ เราคือนางยักษ์ แดงปิดแล้ว ใช่ แบดดูยักษ์ นางก็ว่าโจรไม่ใช่ก็ว่ายักษ์ เราชื่อว่านางยักษ์ซาตัง อ๋อนางยักษ์ซาตัง มาใจต้องการคว้าชายเป็นผัว เพราะเรารักคว้าชายอ่ะ เอาคำว่ารักของเธอคืนไป อย่ามายุ่งกับชีวิตของปีด เยียดแหม่มปีด ไม่ต้องมายุ่งกับเราหรอก ว่าไง คว้าชายจะเป็นผัวข้าหรือเปล่า ว่าไงอะพี่เท่ง โลกว่าใจออกมาอ่ะ โอ้ทำปี้เลย จูบตรงไหนมันเนี่ย คนเราวงใจได้เมียต้องแก้มก้าวก้าวแววแววพอได้จอดมูก อันนี้จูบก็ดูแลเกลานะ ดูยิ่งเหงือใจ ตุ๊ ดูแลถึงปึ้งตำรังอยู่ออก รังเดียวเติมแต่แหมม รวยไรเลย ว่าไง ว่าเพื่อวงใจ ผมจะไปแต่งงานกับเขาได้ยังไงไม่แต่งงานกับข้าเตรียมตัวตายเลยไม่ต้องเตรียมตัวนี้ตายจุดไหนก็ได้เนี่ย ใจเคยว่าเลยตายแก่เปลือยอยู่ก็ได้ จำปลื้อลงนั่งทื่อพิมพ์บ่อยลงนั่งทื่อพิมพ์ก็ปิดได้เองนะกันเผาจัดใช่ไหมน้องเต็งไอ้น้องเต็งเหล่านั่ง เรื่องไทย ไทยที่ได้ถึงมึงคลานกู ใจเปื่อนตายแรงว่าใบ ใบในไตโลเปลืออ๋อกูเห็นโบตายใบ โลเปลือว่าใบงั้นตายลำบากมันลบมามั่งเร็วแล้วอ้าว กูติ้งแล้วแต่กูหันกูตายมึงอย่าออกไอ้ปนไปหลานนะ แต่ผมกันนกว่าตายกูไม่เชื่อเลย จริงกว่าบ้ากูตายจริง ตายโอ้ถึงในยมบาบ้านป้าไป ป้าปลูกแค่รถเครื่อง รถเครื่องยมบาบ้านนี่กี่ตายแล้ววะ กูจะรุ่นตกอยู่ อะไรพี่หนุ่ยต้นคุยร้านดับประเนียนผมออกเต็ง โรแล้วต้องแลกแบบนั้น กว่าใจไม่งงใช่ ผมจะแต่งงานกับเขาไม่ได้หรอก แต่ว่ากับมนุษย์กับกว่าใจไม่งงอยู่แล้ว ทีนี้มาแต่งกับยักษ์เราไม่ใช่เรื่อง ปันเน่ไปเจ้ากาตากันนั้น ทำไมพี่เท่งคราวกระหม่อมจะหาคนเผื่อที่จะให้แต่งงานกับนางยักษ์สักคน ใครพี่เท่งคนแถวนี้ ไม่ต้องหันมาแลนะกูรู้นะ ตาอันตาอุบาทกูไม่รู้ว่าเด้อ ไอ้หนุ่ยไม่เอา พี่หนุ่ยไม่เอาผมเอาเอง พี่เท่งเอาครับ ก็ลองดูที่พี่เท่งครับ นางยักษ์ทำไม ถ้าสมมติว่านางยักษ์มีพวกนี้นางจะช่วยทำมาหากินไหม เขาจะช่วยดิ นี่ลองยกมือกันแล้วดินี่ไง รวยไอ้หนูกูถ้าได้เมียนี่กว่าบาท ใช่เท่ากับได้แม่คู่ร่องกันนะเลือด แล้วมึงแล่มือมันพุงกี้แม่คู่อยู่นั่น นี่ จัดจริง ในตะลองขุดดินแหละที่แล้วจะไปยากอะไรนี่ไงฮะ นี่ไงโอ้ จริงไอ้หนูมึงแล่ขุดแควกช่องที่ตึงน้ำเลย ได้พ้นไอ้หนู จำเพื่อโอ้ มึงต้องคิดเลยกูถ้าได้กับเมียนี้กูไปตำรวจไม่กู ทีนี้กูไปแต้วการจนาดิษเนทุรัตได้แล้วใจขุดบอกคุ้งแล้ว ได้พ้นกว่าปะ จึงทีนี้ถ้าสมมติว่าเคยก็ตุนยางว่าปะนี้ ให้เมียกูหนังตดจะผมแววต่างชวน หรือมาก็แกงกลางตีนควาดนก นั่น ได้พ้นเหรอ รวยกว่าป้าเลยชวนเบียร์นางยักษ์นี้ใจไม่เป็น ทีนี้กูรวยแล้วถึงมันในเล่นี่นางยักษ์เดินได้ไหมเดินสบาย น้ำเต็มน้อยขอแค่ใจเอวกู กูตำนางไอ้เมียซ้อนนะหนุ่ย ทำเพื่อเรือวนเปื่อนก็ลากกว่าป้าแต่กันว่าตีในพระมากถ้าเมียกูว่าเรือวนไม่ชูเข้าแก่ แต่อันในกูรวย ทำเพื่อเมียกูซ้อนเลยถ้าไปเท่งแต่งงานกับยักษ์ผมให้5 ล้านบาทช่วย5 ล้านนั้นก็รวยตายเลยด้วยกว่าป้าแต่จึงชวนในเต็มเบียที่นางยักษ์ทำงานกันแล้วกูเป็นเจียพระพล ทีนี้กู เบียที่ได้เป็นล้านกูจะแลกเป็นเหรียญในหมด ใช่กูแบกไปเทในร้านอาหาร เทตั้งกองเลยกว่าป้าแลกเป็นลูกตางเป็นลูกบาทมั่งลูกจิ๊บมั่งเหรียญห้ามั่งก็ทีนี้กูขึ้นไปปื้อเปียกบนกองเบียร์เลย กูทำ เลยทีนี้เมียมากูเหยียบแล้วเหยียนแม่มเอ็ดได้เป้าแล้ว ทำไปในตุงกูบายใจเดียวลูกว่าบ้า กูรวยเดียนพี่เท่งรวยแน่นอนรวยแน่นอน เราก็มาเมาเองก็แล้วแต่พี่เท่งเท่งใช่ พอจ้างแล้วเดี๋ยวเรายังแร่ปันกัน แต่ซอยนี่มึงเวิร์ดรวยได้อย่างผมเหี่ยวแต่มึงแล้วมึงเหี่ยว พี่นุ้ยจะเอาอีกแล้วแบ่งกันยังไง ไม่รู้ผมก็แล่งคนแล้วดิ แล่งแล้วนะแต่ว่ามึงแกว่ากูอยากเหี่ยว อยากมาโน่นุ่มนุ่มนุ่ม มึงเอา นะ เปรอ กูเสียดายเยอะด้วยมึงเลยอายุ ถ้าบอกกูได้เมียแล้วมึงจริง ร้องนะเจ๋งมึงกันนะว่าไม่ใจเกณฑ์กูกัน กูได้บุพเพสันนิวาส ก็มึงงงไอ้นั้นกันนั้น ไอ้ได้เจ๋ง มึงร้องว่ามึงดีหัวกันแน่เดี๋ยวกัน กูที่ได้อ้วนเนื่องจากสาเหตุว่ากูดีใจว่า มึงอยากกูได้เมียรวยปะนั่นแหละ ไอ้ถึงร้องเสียใจว่ามึงได้เนี่ยไม่เพื่ออย่างเออมึงกูก็ให้ขับรถกู นั่งยักษ์ทำไม กูเอามึงนี่ กูไม่เอาหรอก ไม่เอากูปรำไม่กี้ตั้งป้าตัวเดียวใจ มึงจะปรำกูอย่าบอกกูปรำจริง กูไม่เอาไม่เอาไม่ได้กูจูบออกไป ไอ้สัตว์ ว่าก็ไอ้สัตว์นะว่ามึงอะดิอ๋อว่ามึงไม่ปลื้มแต่ว่ากูเจ็บอ๋อ แล้วน้อยกันแล้ว ไม่เอาไหนนะกับกูกูไม่เอา บอกรอตายนางยักษ์ กูบอกรักมึงไม่ทนนี่กูทนไม่ไหว เสียแรงรักยักษ์ที่ป่าไพร เกิดน้อยใจกูจะพรำ หอตำเมีย แขนแจ้นแขนต้องพรำเสียให้ได้ กูเอามึงไม่ให้ ไม่ยอมเสีย กูเสียงดังจะพรำงอตำเมีย มาก็เคลียเคียงคู่ อยู่ในป่า ว่าพรางจักปายันเตโพไอวัก ขึ้นมาได้โอมงานดันกาตา ลูกพระคำที่มีโยโพไอมา ขึ้นมาว่าเพราะมีเดช นี่กูได้เวทบน หลวงพ่อคุณพ่อตรวจใจวัวโต ตั้งลูกคำที่มีโย ที่โพไอมาไล่หน นู่นุยว่าพรัง รายเวทบนและป้าตนวิ่งป้าเตียงมึงเจียงไอ้ตีโอ้ เหตุผมวิ่งแล้วกันแล้วยายกูรบ ได้เหลืองบ่ที่กันแล้ว โอ้ ว่าไง องค์ชายรอตรงนี้เดียวพะยะค่ะ นางยักษ์ทำไมฟ้าชายอันนี้แต่งงานกับยักษ์กันแล้ว แต่ตอนนี้นางยักษ์รู้ว่าเดียวกันทำไมฟ้าชายก็มีภาระ มีอะไร คือฟ้าชายมีสัมภาระที่กองอยู่ตรงนู้น ต้องกลับไปเอา ก็ไปดิ อย่าช้า เชิญกับฟ้าชายถอดเกือกหิ้วแล้ววิ่งเลย ทำไม ยักษ์อนุญาตแล้ว หันเหรอครับ ผมลาก่อน ไปเลย ไม่ต้องลา ไปทั้งคู่แล้ว ทีนี้ผมก็ต้องไปกัน ไม่ได้ อ๋อ แล้วซอย <laughs> มึงต้องอยู่เป็นตัวประกันที่นี่ แต่ถ้าฟ้าชายไม่มา มึงตาย ช่วยกูทีกันเหยียดผม เฮ้ย กูจะกินมึงเป็นอาหารน่ะ อยากกินเลย อยากขมนี่ ขมกูก็กิน กูชอบ อย่ามึงกินแต่กันนะเนอะ ถ้าไม่กินตายตัวเดียวใจ กินไหม กินไม่กิน อย่าผมไม่กินตาย โอ้ย โอ้ย ไอ้เท่งอย่าเหยียบคอกู อย่ามึงตาย ผมตายเสีย โอ้ย อย่า ไอ้ยักษ์เปรต ไอ้ยักษ์ผี อย่ามากูเหยียบให้ตาย โอ้ย ไอ้เท่งอย่าฆ่ากู เร็วองค์ชายเอ้ย ไอ้เท่งถีบยักษ์แล้ว <laughs> ไม่ต้องเคี้ยวเหยื่อนี่กันปลาเบลอ เบ็ดเปล่าก็ผมจับ เฮ็ดแม่มตกต่ำแล้วกู เฮ้ย กูยอมรับจริงไอ้เท่งเออ มึงว่ามึงเก่งกลั่นนะ เตรียมเกิดกูไม่เคยเห็นใครแก่เก่งเหมือนมึง ฟ้าผ่าถีบยักษ์ กูใช้แผนซ้อนแผน ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปกูเป็นลูกทาสมึง ตามใจมึงเอาอะไรได้เป็น ตามใจกูใช้ไร ใช้ไร มึงอยากกินอะไรบอก กูอยากน้ำ กูไปเอาให้ อ๋อ ฟ้าผ่าได้ช้อนเติบแล้วใส่ของให้พี่ได้เหล่ากู ไอ้ไรแกมเลอเนี่ยกูว่าบ้าดิ <laughs> มึงจะหนีกูไปไม่ได้ ฟ้าชายอยู่ไหน เรียกมันกลับมา นัวดู ฟ้าชายมาแล้วดู ไหน นัวดู ไหน แล้วกูโยใช่ ไม่เห็นไม่เอา เล่ห์เหลี่ยมมึงจัดนัก มึงเตรียมตัวตายไปเลย มันรู้แต่ว่าชายนี้ไปแน่นัก นางยักษ์แค้นใจแกนักหนา ไม่มารอพูดมากเสียเวลา ตัดปัญหาการบรัน ออนไลน์แกตัดกว่าใจ หยุดเดี๋ยวนี้นะ มึงจะหนีกูไปไม่ได้ เพราะในป่าแห่งนี้มันเป็นที่อาศัยของกู มึงหนีไปเหรอ ไม่มีทางที่จะออกไปจากป่าได้ หยุด เร็วไอ้เท่งเอ้ย ยักษ์มาแล้ว เร็ว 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 องค์ชาย มาแต่เกล้ากระหม่อมได้แต่นี้ปลอดภัย มาทางนี้พระเจ้าค่ะ แต่นี้ไม่อยากมาเร็วๆ โอ้ย อย่ามา หยุด แย่แล้ว